อัปเดตกระดาษทำการ์ดแต่งงานของ Manita Wedding ปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ และตอนนี้เราก็มีถึง สาม สาขาแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแจ้งวัฒนะ ชลบุรี แล้วก็โคราช ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อีกเทรนด์หนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือในเรื่องของกระดาษสำหรับทำการ์ดแต่งงาน เพราะว่าการ์ดแต่งงานเนี่ยเราก็จะมอบให้กับแขกคนพิเศษของเราก็จะต้องมีความใส่ใจในการที่เราจะเลือกชนิดกระดาษมาใช้นะคะ ถ้าเราเลือกง่ายๆเนี่ยกระดาษเนี่ยก็จะต้องมีความหนาที่มากเพียงพอที่จะทำการ์ดแต่งงาน เวลาจับแล้วก็จะไม่รู้สึกบางเกินไป ทีนี้มันก็จะขึ้นกับผิว texture หรือว่าสัมผัสของกระดาษแล้วนะคะ ว่าเราจะเลือกกระดาษแบบไหนที่เข้ากับการ์ดแต่งงานของเราค่ะ ที่ร้าน Manita Wedding เนี่ยเรามีชนิดกระดาษให้เลือกหลากหลายเลย แล้วก็กระดาษแต่ละชนิดเนี่ยเหมาะกับการทำการ์ดแบบไหนบ้างนะคะ อย่างแรกกระดาษอาร์ตนะคะ จะเป็นผิวกึ่งมันกึ่งด้าน จะมีความหนาถึง สามร้อย กรัม ก็จะทำเป็นการ์ดรูปภาพ การ์ดลายมินิมอล อันเนี้ยก็ได้เช่นกันค่ะ ถ้ามาที่ Manita Wedding นะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัวกระดาษไฟล์ค่ะ เป็นกระดาษเนื้อด้าน จะให้สัมผัสที่รู้สึกถึงความละมุน ความหนาก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กรัม เป็นความหนาเริ่มต้นที่เหมาะสมจะทำการ์ดแต่งงาน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดรูปถ่าย การ์ดลายสีน้ำ การ์ดสไตล์มินิมอล อันนี้ก็ได้หมดเข้ากับทุกแนวที่เป็นการ์ดแต่งงานเลยค่ะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นกระดาษตัวใหม่ของเราค่ะ เรียกว่ากระดาษ eggshell นะคะ กระดาษตัวนี้เนี่ยจะมีสัมผัสคล้ายๆกับเปลือกไข่ สีก็จะมีความนวลๆ ถ้าอยากให้การ์ดของเราดูพิเศษมากขึ้น ก็อาจจะลองเลือกกระดาษที่มี texture ดูก็ได้ ก็จะมีกระดาษ canvas texture เนี่ยคล้ายกับผ้า canvas ความหนาก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กรัม ส่วนอีกแบบที่มีลักษณะเป็น texture เหมือนกันก็เป็นกระดาษ drawing ค่ะ ความหนาเนี่ยถึง สี่ร้อย กรัมเลย เหมาะกับงานภาพวาดสีน้ำนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกเหมือนว่าได้วาดภาพสีน้ำลงบนกระดาษจริงๆเลยค่ะ เนี่ยงานก็จะออกมาดูอาร์ตมากๆเลยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ให้ความรู้สึก luxury มากๆเลย อันนี้ก็คือกระดาษ sparkling นะคะ พอสะท้อนกับแสงจะมีเงาประกายขึ้นมา ยิ่งถ้านำไปปั๊มฟอยล์ การ์ดของเราก็จะดู luxury มากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นกระดาษที่เป็นตัว signature ของเรา ก็จะเป็นกระดาษเนื้อด้าน แต่มีความหนาถึง เจ็ดร้อย กรัมนะคะ อันนี้เรียกว่าหนาพิเศษเลยค่ะ จะให้ความรู้สึกดูภูมิฐาน ยิ่งถ้าเรามีแขกผู้ใหญ่ก็สามารถทำได้เลยค่ะ และตัวสุดท้ายกระดาษลักซ์ของเรานะคะ จะหนาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กรัมค่ะ อันนี้ก็จะเหมาะกับทำการ์ดที่เราจะต้องเชิญผู้ใหญ่หรือว่างานที่เป็นทางการ ถ้าใช้ความหนาแบบกระดาษลักซ์เนี่ยก็จะดูพรีเมียมดูภูมิฐานมากๆ กระดาษทุกชนิดเนี่ยเราก็จะสามารถเพิ่มเทคนิคพิเศษได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการปั๊มฟอยล์ การกันนูน หรือว่าการ die cut shape เนี่ยเพื่อให้การ์ดของเราดูพิเศษมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากการ์ดที่เป็นกระดาษนะคะ เราก็ยังมีการ์ดที่ทำจากวัสดุอื่นๆด้วย อย่างเช่นการ์ดที่เป็นอะคริลิก หรือว่าการ์ดพรีเมียมไปเลยเป็นการ์ดห่อจั่วปังนะคะ รวมถึงก็มีการ์ดที่มีการเพิ่มลูกเล่นต่างๆ อย่างพวกการ์ดงาน craft งาน handmade ก็มีที่ Manita Wedding เหมือนกันนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังจะตัดสินใจเลือกทำการ์ดแต่งงาน ก็อยากจะให้แวะมาดูที่หน้าร้านมาเลือกจับชนิดกระดาษก่อนให้แน่ใจว่าความหนากระดาษแบบนี้แหละผิวสัมผัสแบบนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องการนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราอะแต่งงานครั้งเดียวเนาะเราก็อยากจะให้ทุกส่วนที่เป็นส่วนประกอบของงานแต่งงานของเราออกมาดีที่สุด แล้วการ์ดแต่งงานเองเนี่ยก็เป็นสิ่งแรกเลยค่ะ ที่แขกจะได้สัมผัสถึงความตั้งใจที่เราได้จัดเตรียมงานออกมานะคะสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาเกี่ยวกับงานแต่งงานแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ